อือฟักทอง
จ้า อันนี้ก็เป็นกลอยเด้อจ้ากลอยที่หนึ่งสุกแล้วเนาะจ้าหนึ่งสุกแล้วเขาก็สิเอามาคั่นใส่น้ำตาลเนาะจ้าเนาะเพราะว่ากลอยมีรสจืดเอ่อมาคั่นใส่น้ำตาลก็สิออก มีรสหวานเนาะจ้าหวานหวานมันมันๆหอมค่ะ อันนี้ก็เป็นมันเนาะค่ะ ที่หนึ่งใส่มันกับเอ่อบักอึจ้าอืมคือมันหัวมันเจียวจ้านี่ก็กลอยแล้วจ้า
ของบ่มีแขว
แซ่บเลยจ้าแซ่บเลย
แซ่บ
อืม
มัน
นี่ดอกเพิ่นตายเขาเพิ่นก็กินอันนี้ด้วยเนาะ
อืม
อืมอึดข้าวอึดน้ำก็กินอันนี้ละ
เพิ่นน่ะไปกลตะกี้เพิ่นไปกลอยู่กุดแห่น่ะ
แต่เก่าเพิ่นแบบกวนเรามากินนะ
อืม
มันอยู่เนี่ย
เขาจะเก่า
มันอยู่นาเขาอีเกียดเนี่ยแต่อย่าง
เขาจะเก่า
กลมาเขาก็มา
อืมจ้า
คั้นยางออกเอายางคั้นมันออกเนาะ
อันนี้นะค่ะ นี่ยายก็สิกินก๋อยนะจ้า
อย่าเว้า กินก็รสมันก็แซ่บ
อืม
แล้วยี่เฒ่าจะเก่าเพิ่นก็กินนี่ละอึดข้าวอึดน้ำเพิ่นก็เอานี่มาป่น
อื
มานึ่งมากินเกี้ยกันกับข้าวกับหยัง
ม อืม
มันก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ
หวาน
หวาน
จะใส่น้ำตาลมีรสหวาน
เพิ่นใส่น้ำตาลกับรสหวาน
อืม นี่นะจ้าหนึ่งก๋อยจ้า
แซ่บเถิดจะเก่า